มาแล้ว สวัสดีจ้ะ เช้าวันที่ เช้าวันที่หก เดี๋ยววันนี้เรามีโปรแกรมไปปราสาทโอคากิกัน เราจะอยู่ Gifu วันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวไปปราสาทโอคากิเสร็จแล้วก็เราจะกลับมาเอากระเป๋าที่โรงแรมแล้วก็ไปที่ Nagoya กัน โอเค ถึง Ogaki แล้ว เดี๋ยวเราจะไปอันนั้นอะไรอ่ะ มี tram ด้วยเหรอ เออใช่ไหมมันคือ tram ปะ
ไม่แน่ใจ
อ๋อหรือคนละสายไม่รู้ช่างมันไม่ได้ใช้บริการ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปปราสาทโอกากิกัน น่าจะประมาณสิบนาที
ใช่
สำหรับการเดินทางไปที่ปราสาทโอกาคิครับ จริงๆไม่ได้ยากเลยก็คือหลังจากเราลงมาที่สถานีของโอกาคิเนาะหันหลังให้สถานีปุ๊บเดินตรงไปอย่างเดียวเลย แล้วเดี๋ยวปราสาทจะอยู่ขวามือ โดยระหว่างทางเนี่ยเราก็มีโอกาสได้แวะร้านต่างๆมากมายเนาะเป็นบรรยากาศสัมผัสในเมืองอะไรเงี้ยจริงๆทุกคนนะปักว่าน่าจะชอบ แต่วันที่ปักไปอ่ะจริงๆอาจจะวางแผนผิดไปนิดนึงเพราะว่าในเมืองเนี่ยครับเขาจะหยุดกันวันพุธใช่ไหมซึ่งปักก็เลือกตรงวันมากนั่นก็คือวันพุธ <laughs> บรรยากาศมันก็เลยค่อนข้างเงียบสงบแต่ถ้าใครชอบเงียบๆนะปักว่าวันนี้มันเป็นอะไรที่ตัวเลือกที่ดีมากๆเพราะว่ามันจะไม่มีความวุ่นวายเลยแล้วก็ Gifu เนี่ยที่เขาว่าเป็นเมืองแห่งสายน้ำอ่ะถ้าเดินไปตลอดอ่ะได้ยินเสียงน้ำตลอดจริงๆนะ ถึง Ogaki Castle แล้ว แต่ว่าเหมือนรอบข้างไม่มีร้านอะไรเลยหรือว่าเราไม่ได้มา season ท่องเที่ยวนี่ยังงงอยู่เลย ทุกอย่างคือปิด ปิดหมด แม้แต่ร้านสะดวกซื้อก็ไม่มี ฉันก็งงว่าสรุปฉันมาผิดหรือมาถูกอืมแต่ดูดีอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า จริงๆในตัวปราสาทอะครับมันไม่ได้ใหญ่มากเนาะปาก็เลยถ่ายบรรยากาศรอบๆอะมาให้ทุกคนดู ซึ่งทุกคนจะเห็นได้ว่ามันสงบจริงๆนะ ถ้าใครอยากมาเงียบๆหลีกเลี่ยงจากตัวเมืองบ้างอะไรเงี้ยครับปาว่าที่เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะ อากาศดีเสียงน้ำแบบเขาเรียกนะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ใช่ไหม <laughs> เออปาว่าตรงนี้แหละก็ใช่เลย แล้วก็เสียงนกบรรยากาศที่เงียบๆเนี่ยมันเติมพลังให้เยอะเหมือนกันนะ และอีกอย่างนึงที่สำคัญตรงส่วนเนี่ยครับ ถ้าคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์มาจะรู้ว่าส่วนตรงปราสาทเนี้ยเป็นฐานทัพสำคัญในการศึกของเซกิงาฮาระในอดีตด้วย ป๊าไม่ได้ลงใน detail ลึกหรอกเพราะว่าเรื่องพวกเนี้ยไม่ค่อยถนัด แต่เวลามาดูศิลปะพวกเนี้ยมันรู้สึกได้ถึงพลังที่มันอัดแน่นอยู่ในพื้นที่จริงๆ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ปราสาท Ogaki กัน แต่ว่าดูแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มาก คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณแบบ ห้า นาที สิบ นาทีก็น่าจะหมด เดี๋ยวรอบีตัดสินใจก่อนว่าจะเอาอยัางไง อากาศดี เมืองชิลๆ เดี๋ยวเข้าไปดูปราสาท Ogaki กัน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนออกมา เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงนะ ไม่อยากถ่ายให้ข้างในเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้มาเดินดู ค่าเข้าไม่แพงแค่ สองร้อย เยน เสียตังค์ให้เขาเถอะ โอเค เดี๋ยวเราไปตรงพิพิธภัณฑ์ของ Ogaki ต่ออยู่ใกล้ๆกัน จริงๆเหมือนเขามีแนะนำรูทเดินทั้งเมืองเลยปักเห็นอยู่ข้างหน้า
ใช่
เออ แต่คิดว่าคงไม่เดินทั้งเมืองอะ
อืม
ไม่ไหว ไกลเกิน โอเค แต่อันนี้ตั๋ว สองร้อย เยนที่จ่ายไปก็ดีนะ คือมันได้ทั้งตั๋วของตัว Ogaki Castle แล้วก็ได้ของตัว
Local
พิพิธภัณฑ์ local ด้วย
Museum ใช่
อืมแล้วมันอยู่ใกล้กันก็ อ่ะ ไม่ได้อยู่ในโปรแกรมที่ตั้งใจจะมาเดิน แต่ว่ามันไม่ได้ไกลกันมาก ก็เดินมาดูซะหน่อย ใช้เวลาน่าจะไม่นาน ทุกร้านก็คือปิดหมดจ้ะ
รวมทางร้านข้าวปั้นที่เล็งไว้ว่าจะมา
รวมทั้งข้าวผัดที่ไว้ด้วย เปิดทุกวันยกเว้นวันพุธ
ซึ่งวันนี้วัน
ซึ่งฉันมาวันพุธ
พุธ
ดี เก่ง
ก็ว่าดูแล้วนะ
<laughs> จริง โอเค เดี๋ยวไปดูพิพิธภัณฑ์ส่วน local กัน อุ้ยข้างหน้าสวยอยู่นะ จะให้ดูกัน นี่เขาเป็นรั้วไม้อย่างนี้เลย ส่วนตรงเนี้ยปักขออนุญาตไม่เอาฟุตมาลงให้นะครับ เพราะว่าจริงๆข้างในอ่ะพอไปดูอ่ะ หลายอย่างอ่ะมันน่าสนใจมาก แล้วก็ค่าเข้าอ่ะมันก็ไม่ได้แพง ถือว่าเป็นการสนับสนุน เขาเรียกนะ พื้นที่ local ของ Gifu ละกัน เพราะจริงๆถ้าสมมุติว่าเราซื้อตั๋วเข้าปราสาท Ogaki เรียบร้อยแล้วครับ ในราคา สองร้อย เยนที่ปักบอกไว้อ่ะ มันสามารถมาเข้าที่เนี่ยได้ฟรีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเพิ่มเวลาในทริปนิดนึง ไม่น่าจะเกิน สามสิบ นาที รับรองแบบ เออ ได้อะไรๆแบบติดตัวไปประทับใจแน่นอน <laughs> ถึงตัวเมือง Nagoya แล้ว จริงๆจาก Gifu นี้มันมาไม่นานเนาะ ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ก็ถึงแล้ว แต่ว่ามันแค่อาจจะต้องมีเปลี่ยนรถไฟเปลี่ยนขบวนน้อยนึง เหนื่อย เดี๋ยวเราไปเอาของไว้ที่พักก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะไปหาอะไรกิน เพราะว่าจริงๆเหมือนถ้านับเหมือนเรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย เหนื่อย ไม่เหนื่อยเดินทางนะ เหนื่อยเอากระเป๋าขึ้น โอเค แต่ว่าดูตัวเมืองก็มีความคึกคืนกว่าเดิมแล้ว
โดนป้ายหลอก
โดนป้ายหลอก
หาป้ายบอกว่ามีลิฟต์
แต่ไม่มี
ไม่มี
โอเค เดี๋ยวเอาของไว้ที่พักก่อน ดูบรรยากาศ โอเคมาก เดี๋ยวเราพักกันที่นี่อีก สามคืน อีกสามคืน แล้วก็เดี๋ยวย้ายเป็นอีกที่หนึ่งที่สุดท้ายก่อนไปเที่ยวสวนสนุกไป ถึงโรงแรมแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไป เช็คอินแล้วฝากกระเป๋าไว้ก่อน น่าจะได้มั้งเพราะเขาเช็คอินบ่ายสาม โอเค เดี๋ยวเข้าไปเช็คอิน เกรงใจเขา เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะไปไหนต่อ เพราะว่าหลายๆคนน่ะรู้จักโรงแรมนี้อยู่แล้วเนาะ ก็คือ Travelodge แต่ว่าที่เราเลือกอ่ะจะเป็นส่วนของโซนซากาเอะเนาะ เพราะว่าแถวเนี้ยที่ช้อปปิ้งก็เยอะ ของกินก็เยอะ แล้วก็แหล่งชุมชนก็เยอะ แต่ถ้าใครไม่ชอบความวุ่นวายอะครับ ปักแนะนำนะ เลี่ยงโซนนี้เลย เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วก็ค่อนข้างจะ อืม ไม่สะอาดละกัน แต่ในที่เนี้ยปักคิดว่าไม่ได้สะอาด แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เพราะว่านักท่องเที่ยวมันเยอะอะ มันเลยดูแลยาก เท่านั้นเอง มันยังเช็คอินไม่ได้หรอก เพราะเรามาก่อนเวลา แต่ว่าก็เหมือนเป็นธรรมเนียมส่วนใหญ่เนาะ โรงแรมญี่ปุ่นเขาก็รู้กันแหละว่าคนที่มาพักต้องการแบบฝากกระเป๋าอะไรเงี้ย เขาก็อนุญาตให้ฝากกระเป๋าได้ แล้วเดี๋ยว ก็ค่อยกลับมาเอากระเป๋าแล้วก็เช็คอินอีกทีนึง ปกติเขาจะไม่ค่อยเช็คอินแบบก่อนเวลา คือหมายความว่าทำ process ต่างๆอะไรเงี้ย อืม ก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนแล้วค่อยกลับมาเข้าโรงแรมทีอาจจะมาเย็นๆเลยมั้ง เดี๋ยวดูอีกทีนึง เมืองเขาก็สวย แบบสัมผัสได้ถึงความครึกครื้นกว่าอยู่ที่ Gifu เนาะ มาแล้วเราเช็คอินที่พักเรียบร้อยก็คือเพราะว่าหลังจากกินข้าวเสร็จอะรู้สึกว่ามันตุยตุย <laughs> หรือว่าจะกลับมาเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกไปซื้อของเดินเล่นในเมืองกัน ทีนี้หลังจากเช็คอินแล้วอะก็เอาของขึ้นเก็บบนห้องใช่ไหมตอนแรกบางนึกว่าห้องมันจะเล็ก แต่ห้องมันก็ใหญ่นะแต่แค่ไม่ได้ใหญ่ตามที่คิดไว้แต่ของก็มีครบอ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่อันนี้ก็เป็นเตียงแบบ queen size ปะใช่ปะ
ใช่
เป็น queen size เนาะแล้วก็มีที่นั่งฝั่งนู้นแล้วเขาก็ทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้นในการติดกระจกริมนู้นเลย แล้วก็จะมีทีวี
มีโต๊ะด้วย
เออมีโต๊ะที่นั่งทำงานได้ดีมาก อันนี้คือเราเปิดได้จริงปะหรือว่ามันไม่มีอะไร อ๋อมีนี่ไง แต่ว่ามันก็จะเป็นวิวประมาณนี้ซึ่งก็
วิวตึก
ไม่ได้น่าดูอะไรเท่าไหร่
ก็แล้วแต่คนชอบ
ใช่ แต่ก็ห้องน้ำ ห้องน้ำโอเค ก็คือครบแต่แค่ที่นี่อาจจะ ไม่ได้เป็นอ่างอาบน้ำเหมือนมาตรฐานห้องญี่ปุ่นเนาะ
อืม
แต่เข้าใจว่า Travelodge น่าจะเป็นห้องแบบเน้นขายนักท่องเที่ยวอย่างเดียวเลยเดาอันนี้เข้าใจเองนะ ก็โอเคอยู่เพราะว่าอย่างน้อยอะถ้ามันเป็นแอร์ที่เราควบคุมอุณหภูมิเองได้อะก็น่าจะ
อืม
happy เพราะว่าแต่ละที่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นโรงแรมแบบอ่ะเราไปไหนล่ะ ถ้าเป็นโรงแรมแบบราคาแบบไม่แพงมากเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแอร์แบบจาก center ใช่ไหมที่เขาคุมแบบทางเดียวเงี้ยมันก็จะร้อนหรือหนาวไปเลยอะไรอย่างงี้ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวในเมืองกันต่อว่าจะไปเจออะไรแปลกใหม่จากรอบที่แล้วที่มา Nagoya ไหมเดี๋ยวว่ากัน เก็บของก่อน มัตสึโมโตะคิโยชิ โอเค เดี๋ยวเรา เริ่มโปรแกรมของวันนี้ด้วยตอนเย็น ก็คือเดี๋ยวเราจะไป Osu Shopping Street ใช่ไหม แต่เดี๋ยวเรา แวะตัว โอสุที่เป็นศาลเจ้าก่อนมักจำชื่อเจมชื่อชื่อเจมว่ะ
เมื่อกี้เห็นป้ายว่าเขียนว่าโอสุคันนอน
อ๋อโอสุคโนนคโนนแคนนอน สักอันหนึ่งก็คือเป็นศาลเจ้าของทองโอสุเนี่ยแหละก็คือเขาจะมีอยู่ศาลเดียวเหมือนตอนเคยมารอบนึงเขาจะมีของขายเยอะๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนจะไม่มีแล้ว อืมคิดว่าไม่มีแล้ว
ไฟสวย
อ่าโอเค ประมาณนี้เลยนี่ อุ๊บชน <laughs> เดี๋ยวแวะดูตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเข้าไป ช้อปปิ้งกัน อาจจะถ่ายบรรยากาศของโอสุมาให้ดูอีกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเพราะปักเชื่อว่าหลายๆคนน่ะน่าจะมากันหมดแล้วแต่ถ้าใครไม่เคยมาโซนนี้ก็คือเป็นโซนช้อปปิ้งที่มีร้านเยอะมาก ก็ใช้เวลาไปเลย สามสี่ ชั่วโมงใครจะซื้อยาอาหารเสริมช้อปปิ้งรองเท้าหรืออะไรเงี้ยมีร้านเยอะมากลองเลือกกันดูเนาะเดี๋ยวปักถ่ายบรรยากาศเก็บไปฝากแล้วเดี๋ยวอาจจะถ้ามีข้อมูลตรงไหนได้เพิ่มเติมเดี๋ยวปักเพิ่มข้อมูลให้ แล้วเดี๋ยวเจอกันขอไปช้อปปิ้งก่อน แต่คิดว่าไม่น่าจะได้อะไร <laughs> เพราะเรื่องเยอะ <laughs> โอเค สำหรับ Osu Shopping Street นะครับ จริงๆอ่ะบรรยากาศอ่ะมันก็ไม่ค่อยต่างกับเขาเรียกว่าอะไรนะ ภาษาไทยแล้วกันเนาะ ถนนช้อปปิ้งของที่เราไปหลายๆโซน ไม่ว่าจะเป็นโอซาก้า ซัปโปโร อะไรเงี้ยแปลว่าผังทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันจะค่อนข้างคล้ายกันปักก็เลยไม่ได้เจาะจงอะไรมาให้เป็นพิเศษเนาะ แต่อย่างที่บอกครับ โซนเนี้ยมันเป็นโซนรวมที่ปักคิดว่าน่าจะครบที่สุดละ ถ้าใครจะช้อปปิ้งในโกย่าอะไรก็เลือกตรงเนี้ยไว้โซนหนึ่งได้เลย ก็เดินเล่นกันเพลินๆ ปักก็เลย เร่งเวลาให้มันเร็วขึ้นนิดนึงเพื่อที่จะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปดูที่เราไปดูพิพิธภัณฑ์รถไฟกันดีกว่า เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปแล้ว สวัสดีเช้าวันที่ เท่าไหร่ไม่รู้ เจ็ด เจ็ดเช้าวันที่เจ็ดเรายังอยู่กันที่ Nagoya นะ เดี๋ยววันนี้ทริปอะมีไม่เยอะโปรแกรมมันสายมาก เพราะว่าตื่นสายและเหนื่อยมาก ก็เลยเดี๋ยวจะมีไปดูพิพิธภัณฑ์รถไฟของญี่ปุ่น SCMaglev อะแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายจะแวะไป นาบานาโนซาโตะ เช้านี้ก็เลยมาซื้อตั๋วของนาบานาโนซาโตะก่อนที่เป็นแพ็กเกจอะบีดูไว้ มันลดค่อนข้างเยอะ แต่ว่าการซื้อมันอาจจะวุ่นวายนิดนึงตรงที่มันไม่สามารถซื้อจากพวกตั๋ว ตามตามตู้ได้ใช่ไหม มันต้องซื้อกับที่เคาน์เตอร์ แต่ว่าที่เคาน์เตอร์อะดีมากเลยเขามี reception ที่เป็นภาษาอังกฤษอะช่วยช่วยอยู่ ก็ถามพี่เจ้าหน้าที่เขาอีกทีหนึ่งก็ได้ แล้วก็ ไปซื้อไม่ได้ยาก เดี๋ยวปังมีใส่รายละเอียดให้อีกทีนึงว่ามันจะได้ตั๋วอะไรมาบ้าง ถ้าคนที่ไปนาบะเนี่ยเขาจะให้มาเป็น packing แบบนี้เลยแต่ว่ามัน
ใช่ มีตั๋วหลายใบ
หลายใบ เดี๋ยวไปแจกแจงให้ว่ามีตั๋วอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยดูกันตอนนี้ <laughs> เหนื่อย ไม่มีแรงแล้ว เดี๋ยวเราต้องไป ขึ้นรถไป SCMaglev กัน เดี๋ยวเราใช้อีกรถหนึ่ง เดี๋ยวดูตารางเวลาก่อนเพราะวันนี้สายมาก เดี๋ยวไม่ทัน คนเยอะมากที่สถานีรถไฟ Nagoya โอเค เดี๋ยวปักไว้ให้รายละเอียดแล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่ตัว SCMaglev อีกทีหนึ่ง การซื้อตั๋วครับ จริงๆมันก็จะมีความวุ่นวายนิดนึงแต่ไม่ได้ยากนะ เพราะว่าแพ็กเกจตั๋วเนี่ยครับ เราจะไปซื้อที่หน้างานที่สถานีคินเทสึ Nagoya หรือรถไฟของคินเทสึเท่านั้น ซึ่งเขาจะขายเป็นแพ็กเกจรวมเนี่ยทั้งหมด สี่ ตั๋วอยู่ในนั้น ก็คือ หนึ่ง ตั๋วไปกลับระหว่างสถานีคินเทสึนากาจิมะ ระหว่าง Nagoya เนาะไปกลับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นบัสจากสถานีคินเทสึนากาชิมะเนี่ยไปที่นาบะนาโนซาโตะ แล้วก็ตั๋วเข้านาบะนาโนซาโตะ แล้วก็สุดท้ายตั๋วกินอาหารใน นาบะนาโนซาโตะเนี่ย หนึ่งพัน เยน กินอะไรก็ได้เอาไปแลกในนั้นได้เลย ซึ่งเบ็ดเสร็จอะครับ ราคารวมทั้งหมดอะค่าตั๋วมันน่าจะอยู่ไม่เกิน สี่พัน เยน เพราะตอนนี้มันขึ้นราคาไปแล้วเนาะเท่าที่ปักเช็ค แต่ยังไงอะลองดูเข้าไปที่เว็บของคินเทสึเดี๋ยวปักทิ้งลิงก์ไว้ให้อีกทีนึง แล้วก็อย่าลืมว่า มันไม่สามารถซื้อล่วงหน้าได้ ต้องไปซื้อที่สถานีของคินเทสึ Nagoya เท่านั้นนะ ถ้าเราอยู่ในตัวเมือง Nagoya เรามาถึงแล้วสถานี Kinjofuto มันจะเป็นสุดสายของสายรถไฟ อาโอนามิไลน์ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีป้ายบอกเนี่ย ไป พิพิธภัณฑ์รถไฟ เดินไม่ไกลจากสถานี อันนี้เดินทางมาง่าย เพราะว่าเมื่อกี้ที่ปักบอกว่าเราเดินทางมาจากตรงสถานี Nagoya ใช่ไหม แล้วเราก็นั่งอาโอนามิไลน์มา <coughs> มันจะเป็นรถไฟ local อ่ะ สายเดียวยาวเลยประมาณ ยี่สิบ กว่านาที ก็โอเคนะ จากตัวเมืองเดินทางไม่ยาก จริงๆมันเป็นเส้นทางเดียวกับการมาอะไรนะ เลโกแลนด์นั่นแหละ เพราะว่าเลโกแลนด์ก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าใครจัดทริปก็มีเวลาก็จัดรวดเดียวมาที่นี่ก็ได้นะ แต่ว่ารอบนี้เราไม่ได้เข้าเลโกแลนด์เพราะว่าค่าเข้าแพง
เปล่าไม่มีเวลา
<laughs> <laughs> จริงๆเวลามันไม่พอ แต่ก็เลยเออต้องเลือกก็เลยเลือกเอาเป็นพิพิธภัณฑ์รถไฟดีกว่า ส่วนเลโกแลนด์เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้มาอีกเดี๋ยวค่อยมาใหม่ อืม เราก็เดินไป ที่ SCMaglev เดี๋ยวข้างหน้าน่าจะมีค่าเข้าเดี๋ยวค่อยไปซื้อตั๋วข้างหน้านั้นอีกทีนึง เมื่อกี้ที่เขาเขียนเขาบอกว่าใช้เวลาเดินประมาณแค่ไม่ถึงสองนาที ก็น่าจะจริงแหละเพราะว่าเนี่ยถึงแล้วเดี๋ยวข้ามถนนก็ถึงแล้วอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้หน้าตึกอยู่ตรงนี้เอง แต่นี่ไง ถึงแมว ข้างๆก็มีร้านขายเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะใครจะแต่งบ้านก็มาซื้อ เดี๋ยวเราเข้าไป ดูข้างในก่อนปังไม่แน่ใจว่ามันจะถ่ายได้หรือเปล่าแต่คิดว่าถ้าถ่ายได้เดี๋ยวอาจจะ ถ่ายเป็น ภาพรวมให้ดูแล้วกันไม่เขาเรียกอะไรนะไม่อยากให้เห็นหมดเพราะว่าอยากให้ทุกคนอะมาดูเอง เราไม่รู้หรอกว่าใครอินบ้างไม่อินบ้างอะเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อตั๋วข้างในก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน อืม โอ้โหแค่ตรงนี้ก็ยิ่งใหญ่แล้ว แค่ห้องแรกก็ฟาดไปแล้วครึ่งชั่วโมง <laughs> เราต้องไปอันไหนต่อ
เอ่อซ้ายหรือขวาก็ได้
Great Rolling Stock Hall
ซ้ายหรือขวาก็ได้
ไปซ้ายก่อนไหมแล้วเดี๋ยววนไปขวาเพื่อไปเข้าห้องน้ำเอามีห้องน้ำเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราไปห้องถัดไปก่อนน่าจะใช้เวลาอีก พักใหญ่ๆเลยกับที่นี่เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรตื่นเต้นอีกบ้าง ทุกคน <laughs> ปักตัดสินใจแล้วเดี๋ยวจะถ่ายประมาณนี้นะ แล้วอาจจะถ่ายเป็นวิวภาพรวมให้ดู เพราะว่า ปักดูแล้วว่ารายละเอียดเขาเยอะมากๆ แล้วก็ เอาจริงๆค่อนข้างอยากเชียร์ให้มาดูด้วยตาเนื้อเลย <laughs> เพราะว่ามันสวยสวยมากแล้วแบบเขามี อะไรให้ดูเยอะมากๆ จริงๆมันมีกิจกรรมให้ทำด้วยนะ แต่ว่าเขาอาจจะจำกัดเป็นรอบๆ อันนี้อาจจะต้องศึกษารายละเอียดอีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าปักมีดูรายละเอียดแล้วหาให้ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวปักจะลองแปะรายละเอียดไว้ให้ดู แต่จริงๆแนะนำ อยากอยากให้มาเองอ่ะมันดีมากแล้วค่าเข้าแค่พันเยนกับ ที่เราจะได้ดูขนาดเนี้ยมันแบบ มันเกินเบอร์อะ <laughs> อืม คุ้ม ยังไงก็คุ้มมาเหอะแต่ว่าเผื่อเวลาให้ตัวเองไว้เลยนะสักประมาณ เพราะว่าถ้าคนแบบดูช้าๆแบบป๋าชั่วโมงหนึ่งไม่พอแล้ว ตีไปสักชั่วโมงครึ่งแล้วกันหรือใครที่อินรถไฟหนักๆน่าจะ สองชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ อืมเดินทางไม่ยากคุ้มปักว่า เนาะ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปักถ่ายภาพรวมให้ดูอีกทีแล้วมากันนะมากันเยอะๆอันนี้สนับสนุนจริงๆเดี๋ยวยังไงอาจจะทำรายละเอียดการเดินทางให้เพิ่มขึ้น แล้วกันจริงๆมันไม่ยากแต่ เชียร์จริงๆมากันเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงมีอะไรให้ดูเพิ่มเติมเดี๋ยวป๊าทำให้ดูเพิ่ม แล้วเดี๋ยวเราอาจจะเจอที่เที่ยวถัดไปเลยเดี๋ยวว่ากันประมาณนี้ ทุกคนเอาจริงๆนะ <laughs> แบบเชียร์แล้วเชียร์อีกอะอย่าเพิ่งรำคาญอยากให้มากันจริงๆค่าเข้าอะมันไม่แพงแล้วก็ไม่มีอะไรยากและวุ่นวายเลยแล้วก็คนมันไม่ได้พลุกพล่านด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครมี ลูกๆหลานๆน้องๆหรือตัวเองอินกับพวกเรื่องของรถไฟอะไรอย่างเงี้ยมาดู เขาใช้คำว่าวิวัฒนาการหรือพัฒนาการดี <laughs> อย่างน้อยอะประเทศเนี้ยเขาก็เป็นประเทศต้นแบบในเรื่องของรถไฟหลายๆอย่างเนาะเพราะฉะนั้นมาศึกษาไว้มา เขาเรียกว่าอะไรมาหาความรู้หรือมาพักสมองที่นี่ก็ได้แล้วนอกจากนี้มันมีกิจกรรมอย่างที่ปักบอกเนาะมากมายไม่ว่าจะเป็นให้ทดลองขับชินคังเซ็นหรือดูพิพิธภัณฑ์ตัวย่อของตัวรถไฟทั้งเมืองทั้งประเทศอะไรเงี้ยที่วิ่งไปวิ่งมาการตัดสายขบวนอะไรเงี้ย มีจำลองให้ดูบอกว่าเด็กๆอ่ะชอบ ไม่ต้องเด็กๆหรอก <laughs> ปาร์คเป็นคนไม่ค่อยชอบเรื่องพวกนี้ยังไปยืนดูเป็นชั่วโมงเลย <laughs> เพราะฉะนั้นปักว่าคุ้มนะค่าเข้าไม่แพงมากแล้วก็อยู่ที่เนี่ยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอ่ะไม่เกินจริงๆแล้วก็มีของกิน แล้วก็นอกจากนี้อย่างที่ปักบอกครับถ้าสมมุติเรา plan มาเลโกแลนด์ด้วยหรือจะมาเดินช้อปปิ้งหรืออะไรแบบละแวกนั้นนะมีครบถ้วนหมดเลยจริงๆจะ take เวลาตรงนั้นทั้งวันก็ได้แต่ว่าตัวปักกับบีเองเนี่ยไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นเพราะฉะนั้น ก็เลย อาจจะไม่ได้อยู่แบบทั้งวันเราก็เลยหากิจกรรมทำแล้วก็ดูภาพรวมอันที่ปักถ่ายมาเป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะจริงๆมันมีเยอะกว่านั้นมากๆเพราะฉะนั้นอยากให้มาด้วยตาเนื้อ เหมือนพูดไปแล้วในคลิปเนาะหรือเปล่า <laughs> นั่นแหละอยากให้ดูจริงๆเพราะว่าคุ้มค่า
สวย
อืม
あ、あれラムが持ってる。
ก็ก่อนจากกันเนาะปักเลยถ่ายภาพรวมบรรยากาศของบางส่วนที่เป็นด้านหลังเนี่ยให้ดูจะเห็นได้ว่าจริงๆอย่างที่ปักบอกมันกว้างมากจริงๆยังไงอย่าลืมมากันนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปถัดไปน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วแล้วเดี๋ยวจะได้ขึ้นทริปใหม่ยังไงวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ